สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆทำแกงอ่อมไก่นะคะ วันนี้อาหารบ้านๆครัว Janpen ก็เคลียร์ตู้เย็นอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ไก่อันนี้เก็บเข้าฟรีเซอร์ไว้หลายวันแล้วเนาะ ก็ไม่อยากจะเก็บไว้นานเกินไปค่ะ ก็เลยต้องเอามาทำแกงอ่อมค่ะ อาจจะเป็นไก่ที่แบบว่าไม่ได้มีมันติด แต่ว่าก็โอเคค่ะ พอได้อยู่ค่ะ ก็เคลียร์ตู้เย็นเนาะ แล้วก็เรามีผักหลายอย่างที่ต้องเคลียร์ค่ะเพื่อนๆ บางทีเราเก็บไว้นานเขาก็จะเสื่อมสภาพ เขาก็จะแก่ ก็แกงอ่อมค่ะ เป็นเมนูที่ได้เคลียร์ตู้เย็นค่ะ ก็วันนี้เรามีใบแมงลักสดด้วยค่ะ ก็เป็นของที่ชอบทำ เป็นเมนูที่ชอบทำเนาะ แกงอ่อมมีบวบ มีใส่ผักสารพัดค่ะ ก็เตรียมเครื่องแกงก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีแค่พริก มีแค่หอมแดง แล้วก็ใส่กระเทียมเนาะ ตะไคร้ค่ะ ก็น้ำปลาร้า น้ำปลา ผงซุปผักค่ะ แล้วก็แกงอ่อมทุกครั้งของอาหารบ้านๆครัว Janpen ก็จะใส่ข้าวคั่วค่ะเพื่อนๆ จะใส่ข้าวคั่วลงไปด้วย เพิ่มความหอมจากข้าวคั่วด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูที่ทำบ่อยค่ะเพื่อนๆ ชอบทานแกงอ่อมค่ะ ทานแกงอ่อมไม่ว่าจะเป็นอ่อมไก่ อ่อมเนื้อ ก็จะทำบ่อยค่ะ เพราะว่าชอบใบแมงลัก ชอบผักชีลาวเนาะค่ะ ก็เป็นเมนูสุขภาพค่ะ อันนี้มีมะเขือด้วยค่ะ ก็ใส่มะเขือค่ะ ก็ปรุงรสตามชอบใจแล้วค่ะ แล้วแต่ใครชอบมากชอบน้อย ใครเค็มมากเค็มน้อยเนาะ อันนี้ความหวานจากบวบ จะได้ความหวานจากบวบด้วยค่ะ ก็เป็นแกงอ่อมไก่ค่ะวันนี้ แต่ว่าวันนี้ทำหม้อใหญ่พอสมควรค่ะ เพราะว่าเคลียร์ตู้เย็นแล้วก็เคลียร์วัตถุดิบด้วยค่ะเพื่อนๆ กลิ่นปลาร้าสุดยอดเลยค่ะวันนี้ในครัว อันนี้เวลา เพราะว่าอันนี้เป็นครัวปิดเนาะ เป็นครัวปิดที่แม้ว่าเราเปิดระบายมันก็ยังมีกลิ่นอยู่ค่ะเพื่อนๆ กลิ่นมันก็ยังติดอยู่ มันไม่ได้เป็นครัวกลางแจ้ง ก็ต้องระวังค่ะเพื่อนๆ เวลาทำครัว แต่ Janpen ก็ไม่ได้ใส่ตลอดเนาะ หน้ากากเวลาผัดเวลาทอด ก็ต้องระวังค่ะเพื่อนๆ เวลาเราทำอาหารเนาะ มันส่วนหนึ่งของร่างกายเราคือเกี่ยวกับระบบการหายใจค่ะ ก็ถ้าใส่หน้ากากได้ก็ดีค่ะ ป้องกันตัวเองไว้กลิ่นควันจากการผัดการทอดเนาะ ยิ่งแบบอาหารที่ใช้น้ำมันยิ่งต้องระวังค่ะเพื่อนๆ จ้ะ ก็อันนี้ก็ไม่ได้ใส่อีกแล้วจ้ะ ค่ะ ก็ใส่ผักทุกอย่างค่ะ หม้อเดือดแล้วก็ใส่ผัก ใส่ผักลงไปค่ะ ก็ชิมรสตามชอบใจค่ะ วันนี้เป็นแกงอ่อมไก่ค่ะ ก็ทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ผักสุกแล้ว ผักชีลาวใส่แล้วค่ะ ทุกอย่างอร่อยค่ะเพื่อนๆ หน้าตาประมาณนี้เลยจ้า ทานด้วยกันจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้เพจอาหารบ้านๆครัว Janpen นะคะ ก็ยังต้องสู้สะสมนาทีไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ สู้ต่อไปด้วยกันค่ะ 60,000 นาที ถ้าระบบไม่ดันต้องช่วยตัวเองค่ะ ต้องทำคลิปบ่อยๆค่ะเพื่อนๆ ช่วยกันค่ะ